ในโลกที่การเมืองถูกวางไว้ข้างหลัง แต่ความฮาถูกยกขึ้นมาเป็นพระเอก สองผู้นำชื่อดังที่สุดของโลกได้ก้าวเข้าสู่สังเวียนมวยที่ตลกที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดนัลด์ทรัมป์เดินเข้ามาอย่างภาคภูมิผมสีทองของเขาเปล่งประกายใต้แสงไฟในสนามราวกับสายไหมเขาตะโกนเสียงดังว่า ไม่มีใครชกได้ดีกว่าผมเชื่อผมสิหมัดผมมันมหัศจรรย์ อีกฝั่งหนึ่งวลาดิมีร์ปูตินก้าวเข้ามาพร้อมรอย ยิ้มกวนๆเขานั่งบนหมีตัวเล็กที่ใส่กางเกงมวยอย่างสบายๆและกระซิบเบาๆว่า ในรัสเซียหมีมันฝึกคุณ ผู้ชมส่งเสียงเฮก้องสนามเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และข้าวโพดคั่วปลิวว่อน กริ่งดังขึ้นการต่อสู้เริ่มต้น ทรัมป์ออกหมัดแรกแต่อยู่กลางทางเพื่อจับผมและผูกไทใหม่ทำให้ปูตินมีเวลานอนดันพื้นโชว์กล้ามกลางสังเวียนแทนที่จะต่อสู้ แล้วเรื่องก็ยิ่งเพี้ยนไปอีก ทรัมป์เริ่มขว้างเบอร์เกอร์ใส่คู่ต่อสู้เหมือนขว้างจานร้อนส่วนปูตินก็ใช้แพนเค้กป้องกันอย่างกับอาหารเช้าคืออาวุธลับ ทั้งสนามเต็มไปด้วยซอสมะเขือเทศที่กระจายว่อนเหมือนพลุ และเมื่อทุกคนคิดว่ามันจะไม่หลุดโลกไปกว่านี้แล้ว ทั้งสองคนวิ่งเข้าหากันแบบสโลโมชั่นสีหน้าจริงจังสุดๆ แต่ก่อนจะชนกัน กรรมการตัวแสบก็แอบวางเปลือกกล้วยไว้กลางเวที ทั้งคู่ลื่อหมุนติ้วเหมือนตัวการ์ตูนก่อนจะพุ่งหัวทิ่มเข้าไปในแผงขายป๊อปคอร์นกลายเป็นมนุษย์เนยกับเกลือไปในพริบตา คนดูหัวเราะลั่นสนามแทบแตกพร้อมปรบมือเชียร์ให้เล่นต่อ แต่แทนที่จะสู้กันต่อ ทั้งสองกลับนั่งลงกินเฟรนช์ฟรายกับน้ำอัดลมเหมือนเพื่อนเก่า ทรัมป์เอนหลังแล้วพูดขึ้นว่า นี่แหละการต่อสู้ที่ดีที่สุดทุกคนพูดแบบนั้นแหละ ปูตินยักคิ้วยิ้มแล้วตอบว่าแต่แต่หมียังแข็งแรงกว่า และแล้วศึกการเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็จบลง ไม่ใช่ด้วยหมัดแต่จบด้วยของกินและเสียงหัวเราะพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าบางครั้งสงครามที่ตลกที่สุด คือสงครามที่ไม่มีใครชนะเลย